ตอนนี้ใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการครัวกากากผมเพิ่งตื่น ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันอะไรทั้งนั้นอ่ะแต่ว่าเพื่อนแม่งหิวข้าว วันนี้ก็จะทำกับข้าวให้กินกันนะกับข้าวของเราเนี่ยเราก็จะรื้อของที่มันเหลือๆอยู่ในตู้เย็นว่ามันมีกินบ้างสถานที่ของเราไม่พร้อม เราก็ต้องถ่ายตามที่เห็น แต่ไม่เป็นไรเพราะนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ฮะมนุษย์ทำกับข้าวได้ทุกที่มนุษย์ได้ทุกที่ฮะวันนี้เราจะทำข้าวผัดอเมริกันสูตรพิเศษนะครับ ส่วนของเครื่องปรุงเท่าที่รื้อในตู้เย็นได้มีหัวหอมใหญ่สับเนยไม่รู้เสียหรือยังผักเท่าที่มีอยู่ในตู้เย็นน้ำมันที่เหลือจากการทอดแล้วอย่างของบางอย่างแฮมเนี่ยเซเว่นก็มี ซื้อเอาสิฮะปัญญามีไหมฮะซื้อเข้าใจไหมน้ำมันเริ่มร้อนเดือดเอาเนยใส่ไปฮะร้อนควันขึ้นเบาไฟหน่อยฮะ เอาหัวหอมใหญ่ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน ไม่มีเครื่องดูดควันมีเตงนั้นนะเมื่อผัดให้หอมให้ฟุ้งไปถึงห้องของเพื่อนบ้านให้รู้เลยว่าเราทำกับข้าวนะฮะอย่าไปกลัวฮะอย่าไปกลัวฮะซอสมะเขือเทศฮะ กระถอกยาก ถ้วยตวงถ้วยเตียงไม่ต้องใช้หรอกครับเราอะมีฝีมือซอสหอยเรียกกันมาตั้งแต่โบราณน้ำมันหอยน้ำมันอะไรเราไม่มีน้ำมันสักหยดน้ำตาล นี่เก่าขนาดไหนทิ่มลงไปเหมือนหินบาซอลเห็นไหมฮะ นี่กี่คนกินฮะ บางคนกินไหวนะคนเดียวเพื่อนผมชื่อช้าง กินได้ แค่นี้กระจอกมากคุณผู้ชม ข้าวผัดจะให้ดีหุงให้แข็งสักหน่อยแล้วใช้ข้าวเย็นข้าวจะไม่เละนะฮะ นี่สุกแล้วฮะเห็นไหมข้าวก็จะแห้งนะครับ ซ่อมลงไปฮะ นี่นะ ข้าวผัด อเมริกัน แบบง่ายๆคุณทำเองได้ที่บ้านครับกับครัวกากากกับผม เชฟหมีฮะ
เป็นไงครับ คลิปที่เห็นนี่นะครับมีผู้ชมเข้าไปชมเกือบ 500,000 คนนะฮะ
ครับ
ไม่ธรรมดาครับเชฟหมีครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
นี่ครับแล้วทีนี้พวกเราพร้อมที่จะพบกับเชฟหมีตัวเป็นๆเลยยัง
อยากเจอมากเลยครับ มา
อยากเจอมากนะครับเพราะฉะนั้นเราไปพบกับเชฟหมีเลยดีกว่านะครับคุณคมกริตอุยเต็กแข้งครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหลีลานะ
โอ้โหลีลานะครับ
character เขาชัดเจนมากนะครับพี่เป้ครับ
ลีลาน่าดูนะฮะและจริงๆสรุปแล้วจริงๆเนี่ยเชฟหมีเนี่ยอาชีพทำอะไรครับ
เป็นอาจารย์สอนหนังสือครับ
เป็นอาจารย์อยู่ที่ไหนคะ
ที่โอ้ยบอกไปจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย ที่ภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์มหาลัยศิลปากรครับ
ศิลปากรเหรอคะมหาลัยเดียวกับวิวเลยค่ะ
ศิลปากรครับ ครับ เป็นอาจารย์ครับ
นะ แล้วนอกจากจะเป็นอาจารย์เนี่ยนะเห็นบอกมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าด้วย
อ๋อครับ
มีได้ตำแหน่งอะไรมานะฮะ
ครับ ผมเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตำนานเทพเจ้าปี 2005 ครับ
โอ้
แล้วจากเรื่องนั้นมาทำครัวกากๆนี่ยังไงอะคะ
ดูแบบว่าคนละโลกเลยใช่ไหมฮะ
ดูแบบไม่เกี่ยวกันอย่างสิ้นเชิงแล้วอยู่ๆมาเป็นครัวกากๆได้ยังไงอะคะ
คือผมชอบทำอาหารครับก็แล้วก็ที่บ้านเป็นร้านอาหาร
เพื่อนขี้เมาเยอะฮะ
เพื่อนนะขี้เมาเราก็ทนทำกับแก้มไงฮะ เราก็ทำกับแก้มให้เพื่อนกินไปคนเมามันไม่รู้ฮะใส่อะไรใส่ปาก
ใช่ แล้วพอกินเสร็จปุ๊บ พอกินเสร็จปุ๊บไม่พอเพื่อนมันอิ่มปุ๊บมันกลับบ้านเหลือเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็ นะ
ทีนี้ของเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้ไงฮะ
ใช่
พอใส่ตู้เย็นเช้ามาไอความหิวโหยที่มันมีตั้งแต่เมื่อคืนหรือว่ามันขี้เกียจอ่ะมันยัง
อยู่
มึนๆเนี่ยก็เอาของที่เหลือเนี่ยมาทำกับข้าวมันก็เป็นที่มาแต่จริงๆก็ทำเพื่อเอาสนุกอะครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยมาบางกอกสเตชั่นเนี่ยมีเมนูอะไรมาฝากเราบ้างครับ
วันนี้มารายการ Bangkok Station เนี่ยนะฮะก็ เราก็มีเมนูพิเศษนะครับเป็น
ครับ
รวมมิตรของหวานทรงเครื่อง
รวมมิตรของหวานทรงเครื่อง
คืออย่างนี้ฮะโดยปกติคอนเซปต์ครัวกากๆเนี่ยต้องทำอะไรที่มันแหกสามัญสำนึกนิดนึง
ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่
ครับ
ใช่
ครับ
แล้ววันนี้มีเชฟชาคริตแล้วแต่คิดมา
ครับ
ผมนี่ก็อยากทำมากเลย
ทำเถอะครับเพราะผมไม่เคยทำเมนูนี้ครับ
ใช่คือเนี่ยฮะเลือกมาพิเศษเลยเพราะว่าเข้าใจว่าคุณชาคริตคงไม่ค่อยได้กินแห้วเท่าไหร่
รู้จักกันเป็นนานๆแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจ
ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ของหวานมันมาเกี่ยวอะไรกับไอ้เตาร้อนๆอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของคาวที่เรากินทานเล่นได้
จากของหวาน
เอาเลยดีกว่า
เอาเลยนะ
เอามา
คือตามคอนเซปต์นิดนึงก็ต้องไปรื้อว่าตู้เย็นมันมี
โอเค
กากอะไรบ้างนะฮะซึ่งจริงๆโอ้โหนี่จริงๆไม่เหมือนครัวกากนี่มันสวยงามฮะปกติต้องเหลือเดนไว้สักหน่อย
ผมเคยดูว่าทุกอย่างใส่ถ้วยเดียวกัน
ใช่ใช่ ตู้เย็นแบบว่า
ดีเกินไปนะเนี่ย
ดีเกินไป คือในครัวของชาวบ้านนี่เขาจะไม่มีพริกกันอย่างนี้นะฮะ
ไม่เยอะแครอทก็ไม่เยอะขนาดนี้ฮะ
งดงามฮะอันนี้งดงามฮะนี่ตามคอนเซ็ปต์ครัวกากเปิดมาปุ๊บเจอสลิม ขาวข้นหวานมัน อะไรลื่นๆเนี่ยนะฮะตัวหนองตัวหนอนต่างๆเจอเนื้อสัตว์ เนื้อไก่ ใช้
โอ้
คือจริงๆครัวกากๆเนี่ยเราก็จะกากทั้งกายวาจาใจนะฮะวันนี้เกรงใจสาวๆหน่อยแล้วก็จะลดความกากแต่ยังคอนเซ็ปต์เดิมก็คือเอาของกากมา
กินแห้วแล้วนะ
โอ้โห เนื้อไก่นะฮะ หั่นเป็นลูกเต๋าครับแล้วก็
กินดิบๆได้ไหม
ได้ครับกินแล้วก็สะบัดหัวหน่อยฮะ ผมขอประทานโทษครับ ขอประทานโทษครับประทานโทษครับ ยุคนี้เศรษฐกิจเขาไม่กินของทอดอยู่ฮะกินของต้มอยู่เนี่ย
น้ำมันแพง
อย่าให้ผมพูดเลยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องอื่นนะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไก่สุกแล้วก็
ระหว่างนี้ทำอะไรก่อนได้ไหมคะ
ระหว่างนี้ก็คุยกันไปฮะ
ค่ะต้องยังไงได้บ้าง
ถ้าเป็นของผมทำไมรู้
เปิดเบียร์เลย
หลับรอ
อ๋อ
หลับรอหลับรอ
เมนูที่เชฟหมีทำแล้วรู้สึกว่าแปลกที่สุดคือเมนูอะไรคะ
ที่เคยทำสมัยก่อนแล้วผมไม่อยากพูดเลยอายปาก
อะไรอ่ะ
มีผัดนมข้นนะ
นี่สิสังเกตล่าสุดดูหน้าน้องวิวดิ มีความปลาบปลื้มในตัวอาจารย์มาก ปลาบปลื้มสุดๆ
ผมอยู่ฝั่งนครปฐมไงครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เจอกันใช่
ไอเราจะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของแต่ละคน
ใช่ ไม่รู้เอกลักษณ์หรืออัปลักษณ์นะ รอสักแป๊บนะฮะ
ผักชีเราต้องเราสับไหมเราสับไหม
ผักชีเดี๋ยวเรา
นี่
เด็ดเอา
จะปัดไก่
มันติดถ้วยอยู่เลย
ไก่ให้พี่
ผมขอประทานโทษ
ไม่ใช่
คือแต่ว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติในรายการของเขามาก
ใช่
เป็นเรื่องปกติมาก
คือการทำครัวนี่จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ใช่ไหมมันจะเลอะมันจะเทอะมันจะอะไรมันก็ปกติครัวบ้านเราเราไม่มานั่งเซตอย่างนี้ก่อนทำใช่ไหม
คนทำนี่ไม่เคยล้างฮะคนทำทำไปคนล้างก็ standby
คนกินกินไปตายตายไป
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
สอง
ถามว่ามีการตวงมีสูตรอะไรไหม
แล้วแต่
ใช่
หอยไหมฮะ
หอยฮะ
ครับ
พี่เทกลับไปด้วย
ไม่ใช่
เหลือเทกลับอ่ะ
อันนี้คอนเซ็ปต์เขาครัวกากา
อาหารมันจะอร่อยเนี่ยก็ด้วยหยาดเหงื่อของเรา
ใช่
ที่เวลาเรากลัวอะไรลงไปแล้วเหงื่อเราก็หล่นลงไปแปะ
ชอบเขียวชอบแดงชอบลื่นชอบไหลชอบ
อย่ามาพูดถึงสีเลยดีกว่าเรา
มาเลยมิกมาเลย
ไม่มีเลยครับ
ใส่ในนี้
อ้าวใส่
ไม่ได้ทิชชู่
เขาบอกอยากใส่อะไรใส่
เลยครับ
น้ำยาตามครูมาก็ใส่ ใส่เลยครับใส่เลยฮะ
อะไรฮะ
อันนั้นไข่มุกไข่มุก
ไข่มุกไข่มุก
ใส่ลงไปฮะใส่ลงไปฮะ
ใส่มุกไปเยอะๆจะได้ขำๆ
เป็นพี่เป๊กภาคหญิงหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นคือดมเพราะมันเสียหรือเปล่าคะ
ใส่ไหมฮะน่ารักครับ
ใส่ ใครที่ไม่ได้ใส่ต้องชิม เราใส่แล้ว
ไม่ได้ใส่ต้องชิม
นี่ใส่แป้งเข้าไปด้วยเหรอคะ
ใส่แป้งฮะแหกถุงก่อนฮะแล้วก็
มีดไหมคะ
เขาเรียกกริยาอะไรนะแหกวะ
แหกแหกแล้วฮะ
ฉีก
ฉีก ผมไม่รู้ผมเพื่อนผมเรียกแหก แป้งข้าวโพดฮะ
เฮ้ยเรามาทำรายการด้วยกันดีกว่า
มันจะไม่ใช้มันเป็นครัวแก้กรรมไปแล้วนะอย่างนั้นกินแล้วก็แก้กรรมกันไปนะฮะ
มันจะมีช่องลงไหม
นี่เอามาทำไมฮะเนี่ย
เอาไม่ได้ใช้เหรอ
ไม่ได้ใช้ฮะ
เผื่อจะใช้
อ๋อสวยงามเป็นสัญลักษณ์นี่เหรอฮะ
ครัวกากสากเปลี่ยนไป
จริงๆในรายการของเขามันไม่มีอย่างนี้นะเขาใช้ประตูบ้างใช้อะไรบ้าง
ปิดประตูหรือไม่ก็ ท่อนจริง ทุบถั่วตำน้ำพริกฮะมันเริ่มจากการใช้ชีวิตในหอด้วยแหละมันไม่มีอุปกรณ์อะไรเงี้ยเราก็อยากทำกับข้าวกินอะไรที่เราทุบได้ก็ทำไปนะ
ก็คือเครื่องทุบคือบางทีน็อตอันใหญ่ๆ
ลูกบิดประตูบ้างส้นรองเท้าวิ่งบ้าง
ควรนะคะอาจารย์นี้
อ๋อเราห่อถุงพลาสติกหลายรอบ
ก็บอกนิดนึงนึกว่า
แล้วก็ตอนแรกนี่ถ้าไม่มีรองเท้าเนี่ยก็คือจะห่อให้เพื่อนเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็เท
ค่ะอาจารย์
ก็คงไม่ไหวอะฮะ
กากจริง
เลยไม่กินไง
คือแต่มันเทสได้นะฮะว่าแตกหรือเปล่า คือถ้าแตกเพื่อนมันจะเผ็ด
ส้นเท้าแตกแล้ว
เพื่อนจะเผ็ด
เพื่อนมันก็จะนิดนึงนะฮะ
หน้าตาดูดีนะโอเค
มันจะเหมือนราดหน้าแน่เลย
ใช่
นึกออกแล้ว
แยกไม่ออกเลยว่าของหวานของข้าวเนี่ย
แอนอยากไม่อยากกินเลย
เดี๋ยวผมช้อนให้แต่เนื้อเลยนะฮะ ร้านนี้มีงบฮะพริกไทยหน่อยเลยครับพริกไทยหน่อยเลย
แล้วพริกไทยหน่อย
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
ต้องเชื่อคิดครับมีคน
ไม่เชื่อเดี๋ยวเพราะมันไปตัดหวานดับกลิ่นส้นรองเท้าด้วย
ใช่
เฮ้ยหน้าตาเหมือนกระเพาะปลาเหมือนกันนะ
เหมือนพี่เอกอยากกิน
เปล่า
คือกลิ่นมันแบบว่า
พี่เป้เนี่ยคือน้ำลายกึกๆเลยอ่ะ
จับไปฮะไม่ต้องแย่งกันฮะ
อย่าไปแย่งจอยเขา
ผมรู้แล้วเดี๋ยวไปให้เกิดเรามีพ่อครัวอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรียกเขามากินดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไอ้ นายอะมาเนี่ย เฮ้ยถ้ารักป๊อกจริงต้องกินบ้าง
จัดไปจัดไป รักจริงหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเชิญค่ะเชิญ
นี่น้ำตาจะไหลอยู่แล้ว
ใช่เธอฉันไม่อยากให้เขาอยู่วันแต่งงาน
ก็คิดซะว่ากินแก้กรรมฮะคือถ้ามีเวรมีกรรมอะไรที่ยังพอแบบว่าทำให้ลำบากก็จะได้หมดเคราะห์หมดโศกกันไปฮะ
กินโอเคนะโอ้โห
ครับ ควายช้อนทานกันเลยไหมฮะควายช้อนแบบป้อนเลยไหม
ป้อนเลย อร่อยอร่อย
หอมดีครับหอมดีครับ
กินดี
พิสูจน์กลิ่นนะครับกลิ่นดีมาก
ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะฮะ มันมาจากอะไร คลองแคลง นะ เดี๋ยวขออีกชิ้นได้ไหม
ใจเฮ้ย
เอาอะไรแอนไก่ไหม
ไม่เอาไก่เหมือนไก่เน่าเมื่อกี้
เฉาก๊วย ถั่ว จังหวะที่หลายๆคนกำลังมั่วกันอยู่แอนมาเนียนอะ
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้
อร่อย
อร่อย
เห็นไหม
รสชา
เป็นยังไงบรรยาย
ก็เหมือนแบบเหมือน
กระเพาะปลา ครับแต่ว่าแค่ใช้พวกนี้ลงไป
ใช่
มันก็แบบหวานหวานขนม
เพราะจริงแล้วทำไมรู้ว่าเพราะทุกคนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ตรงนี้มันหวานจริงๆแล้วมันไม่มีรสชาติ
ใช่มันไม่มีรสชาติ
แค่ตัวมันเป็น texture เฉย
ให้คนอื่นชิมเหรอใครอยากชิมอ่ะ
ถ้างั้น เรียงกันไปเลย
ก็เหมือนจริงๆกระเพาะปลา
ใส่ถ้วยใหญ่เลยดีกว่าใส่ถ้วยแล้ว
ก็ไม่มีรสชาติ
ถ้วยแล้ว
เอาถ้วยมา
ถ้วยใหญ่นู่นนะคะ
นี่ชามแก้วเลย
นี่ไหมครับ
น้องวิวน้องวิวมัน
ดีอะ
แป้งอยู่มันเป็นแป้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโดนมันก็ละลายกันไป
ไม่อะไรดีอ่ะ
เฮ้ยโอเค
พี่เขาไปไหนเนี่ย
ก็น่ารักดีเนาะ
โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยโอเคปั๊บเป็นไงปั๊บ
เป็นไงคะ
ชิมแล้ว
ไม่น่าเชื่อค่ะ
ว่า
อร่อยใช้ได้ค่ะใช้ได้
ร้อนไหมคะได้
ร้อนค่ะร้อนร้อน
อร่อยอร่อยกินได้กินได้กินได้
ปากไปกลัวปากไป
เชฟหมีเป็นไง
อร่อยมาก
ร้อนครับ
ลิ้นพองตามด้วยน้ำหน่อยตามด้วยน้ำหน่อย
อันนี้เมนูนี้ทำที่นี่ที่แรกใช่ไหมครับ
ที่แรกครับ
นี่เพิ่งคิดเลยเหรอ
นี่
คิดเมื่อกี้อะฮะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟหมี
ครับผม
นะครับขอบคุณนะครับ
เต็มอิ่มก่อนนอนจริงๆฝากละครกันนิดนึงค่ะสำหรับเรื่องตลาดอารมณ์เชิญค่ะป๊อก
ค่ะก็ถ้าใครที่เป็นคอละครดราม่านะคะเข้มข้นน่าติดตามค่ะแล้วก็จะบอกว่ามีเรื่องที่ เป็นไคลแม็กซ์ของทุกๆตอนค่ะอยากให้ติดตามชมกันค่ะ
วิว
ค่ะของวิวก็อย่างที่บอกว่าละครก็สมชื่อเรื่องเลยค่ะตลาดอารมณ์มีอารมณ์หลากหลายมากที่แบบทุกคนดูกันก็มีลุ้นมีเศร้าใจเสียใจไปตามเรื่องมี happy ลุ้นกับเขาไปเรื่อยก็อยากให้ลุ้นกันต่อไปนะคะแล้วก็เรื่องจะเป็นยังไงมีพลิกให้ตื่นเต้นกันตลอดแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ร้ายป้ายแดงค่ะ
ฝากด้วยละกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มาก็พลิก character นะคะก็พยายามทำเต็มที่นะคะแล้วก็ยังไงดูเรื่องนี้ก็ตลาดอารมณ์จริงๆนะคะ ทั้งป๊อปทั้งชาคริตน้องวิวเนี่ยทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้แล้วก็มีซีนเด็ดๆหลายซีนนะคะยิ่งดูยิ่งแซ่บค่ะ
แล้วก็นะครับ
ไม่ใช่ เอาก่อน
พี่คิดค่ะ
ทางช่อง 5ครับผม2 ทุ่มครึ่งนะครับเจอกันนะฮะตลาดอารมณ์ครับครับผม
ได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี 20 นาฬิกา
จันทร์ถึงพฤหัสจันทร์ถึงพฤหัส
จันทร์ถึงพฤหัสครับตลาดอารมณ์ครับ